ถ้าคุณเคยตั้งเป้าปีใหม่ และพอผ่านไปไม่กี่เดือนก็เลิก คุณไม่ได้แย่ครับ คุณแค่ไม่เคยมีใครบอกว่าการตั้งเป้าให้สำเร็จจริง ๆ มันต้องตั้งยังไง คลิปนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจ ว่าทำไมเป้าเดิมๆถึงไม่ work และถ้าคุณตั้งเป้าใหม่แบบถูกทาง ชีวิตหลังจากนี้จะไม่ต้องเริ่มใหม่ทุกปีอีกต่อไปครับ
1. อย่าตั้งเป้าจากความรู้สึก แต่ตั้งจากชีวิตที่คุณอยากเป็นจริง ๆ หลายคนตั้งเป้าหมายปีใหม่จากความรู้สึกโดยไม่รู้ตัวครับ ความรู้สึกแบบ อยากมีไฟ อยากเปลี่ยนชีวิต อยากรู้สึกว่าปีนี้ต้องดีกว่าเดิม ช่วงนั้นอารมณ์มันแรง ใจมันฮึก มองอะไรก็ดูเป็นไปได้หมด เราเลยตั้งเป้าใหญ่ ตั้งเป้าสวย ตั้งเป้าที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองกำลังจะเป็นคนใหม่ แต่ปัญหาคือ ความรู้สึกมันไม่อยู่กับเรานาน วันแรกอาจตื่นเต้น วันที่สองยังพอไหว วันที่สามเริ่มเหนื่อย วันที่สี่เริ่มสงสัย วันที่ห้าชักถามตัวเองว่าเราทำไปเพื่ออะไร เพราะเป้านั้นไม่ได้ยึดอยู่กับชีวิตจริง แต่มันยึดอยู่กับอารมณ์ช่วงสั้นๆ การตั้งเป้าจากความรู้สึกมักเริ่มจากภาพในหัว อยากสำเร็จ อยากดูดี อยากพิสูจน์อะไรบางอย่าง พอเริ่มลงมือจริง ความจริงก็เข้ามาชน เวลาที่ไม่มี พลังที่ไม่เข้าเดิม ภาระที่เลี่ยงไม่ได้ จากความฮึกกลายเป็นความฝืน จากความฝืนกลายเป็นความเหนื่อย จากความเหนื่อยกลายเป็นการผัดวัน และสุดท้ายความรู้สึกผิดก็เริ่มตามมา เมื่อรู้สึกผิด ใจจะเริ่มพูดกับตัวเองในทางลบ ทำไมเราไม่เก่งเหมือนคนอื่น ทำไมทำแค่นี้ยังไม่ไหว จากแค่ทำไม่สำเร็จ กลายเป็นคิดว่าเรานี่แหละไม่ดีพอ พอคิดลบ ความกล้าก็หาย พอไม่กล้าก็ไม่กล้าลอง พอไม่ลองโอกาสก็ไม่เคยเกิด สุดท้ายไม่ได้พลาดเพราะไม่มีความสามารถ แต่พลาดเพราะใจค่อยๆ ถอยออกจากเส้นทางเอง ตรงกันข้ามกับการตั้งเป้าจากชีวิตที่อยากเป็นจริง ๆ มันไม่ได้เริ่มจากอารมณ์ แต่มันเริ่มจากการมองชีวิตแบบซื่อสัตย์ เรามองดูวันธรรมดาของตัวเอง ตื่นกี่โมง เหนื่อยช่วงไหน มีพลังตอนไหน เรามองดูนิสัยที่เป็นอยู่ ไม่ใช่นิสัยที่อยากให้เป็น แล้วถามตัวเองตรงๆว่า ถ้าชีวิตเป็นแบบนี้ทุกวันเราโอเคไหม การตั้งเป้าแบบนี้จะไม่หวือหวา มันอาจดูธรรมดา ดูเล็ก ดูไม่เท่ แต่สิ่งที่ต่างคือ เป้ามันไม่ขัดกับชีวิต มันไม่ต้องฝืนตลอดเวลา มันไม่ต้องพึ่งไฟแรงทุกวัน เมื่อเป้าสอดคล้องกับชีวิต การลงมือจะไม่ใช่การบังคับ มันกลายเป็นกิจวัตร พอทำได้จริง ใจก็เริ่มเชื่อในตัวเอง เมื่อใจเชื่อความมั่นใจก็ตามมา เมื่อมั่นใจกล้าทำมากขึ้น เมื่อทำมากขึ้นโอกาสก็เริ่มโผล่มาเอง เป้าจากชีวิตจริงไม่ได้ทำให้เราวิ่งเร็ว แต่มันทำให้เราไม่หยุด และในโลกจริง คนที่ไม่หยุดมักไปได้ไกลกว่าคนที่ออกตัวแรงแต่หมดแรงกลางทาง เป้าหมายที่ดีไม่ควรทำให้เรารู้สึกหนักทุกครั้งที่คิดถึงมัน แต่ควรเป็นสิ่งที่เราทำแล้วรู้สึกว่า นี่แหละชีวิตที่กำลังไปในทิศทางที่ใช่ ไม่ต้องสมบูรณ์ ไม่ต้องเร็ว แค่ไม่หลอกตัวเองครับ
2. ทำให้ง่ายก่อน ทำให้ยากทีหลัง หลายคนอยากเปลี่ยนชีวิต แต่พอเริ่มทีไร กลับเริ่มจากสิ่งที่ยากที่สุดก่อนครับ อยากเก่งก็เริ่มหักโหม อยากสำเร็จก็รีบกดดันตัวเอง ผลคือทำได้ไม่นาน เหนื่อย ท้อ แล้วก็สรุปว่าตัวเองไม่ไหว จริงๆ แล้วการเปลี่ยนแปลงไม่ต่างจากการปลูกต้นไม้เลยครับ ไม่มีใครเอาเมล็ดไปฝังวันนี้ แล้วพรุ่งนี้คาดหวังให้มันออกผล ตอนเริ่มต้น สิ่งเดียวที่ต้นไม้ต้องการคือดิน น้ำ และเวลา ไม่มีอะไรหวือหวา ไม่มีอะไรให้โชว์ แต่ถ้าคุณรดน้ำทุกวัน ดูแลมันสม่ำเสมอ รากจะค่อยๆ ลงลึก โดยที่เรามองไม่เห็น ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน ช่วงแรกของการเปลี่ยนแปลง มันคือช่วงเพาะเมล็ด เป็นช่วงที่ผลลัพธ์ยังไม่ปรากฏ ทำไปก็เหมือนไม่ได้อะไร หลายคนเลิกตรงนี้ เพราะคิดว่ามันไม่คุ้ม แต่คนที่ไปถึงปลายทางไม่ได้เก่งกว่า เขาแค่ไม่เลิกในช่วงที่ยังไม่เห็นผลครับ ลองสังเกตคนที่คุณมองว่าประสบความสำเร็จดู ไม่มีใครเริ่มจากจุดสูง เขาเองก็เคยไม่มีวินัย เคยท้อ เคยสงสัยตัวเอง เคยอยู่จุดเดียวกับคุณที่ไม่รู้ว่าทำไปจะได้อะไร แต่สิ่งที่ต่างคือ เขาเลือกทำให้ง่ายก่อน เลือกทำในระดับที่ตัวเองไม่ต่อต้าน เขาไม่ได้เริ่มจากการเปลี่ยนทั้งชีวิต เขาเริ่มจากการเปลี่ยนวันธรรมดา ทำเรื่องเล็กๆ ที่ทำได้จริง เหมือนการรดน้ำต้นไม้วันละนิด ไม่ใช่รดทีเดียวจนดินแฉะแล้วปล่อยแห้ง เมื่อสิ่งเล็กๆทำซ้ำ มันจะเริ่มเปลี่ยนตัวตน จากคนที่ต้องฝืน กลายเป็นคนที่ทำเป็นนิสัย จากคนที่ไม่มั่นใจ กลายเป็นคนที่เชื่อว่าตัวเองทำได้ ตรงนี้แหละครับ ที่หลายคนมองไม่เห็น พอรากแข็งแรง ต้นไม้ถึงเริ่มโตเร็ว พอฐานชีวิตมั่นคง การทำเรื่องยากก็ไม่รู้สึกหนักเหมือนเดิม สิ่งที่เคยคิดว่ายาก กลับกลายเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ใช่เพราะชีวิตง่ายขึ้น แต่เพราะคุณแข็งแรงขึ้น การทำให้ง่ายก่อนไม่ใช่การอ่อนแอครับ มันคือการวางกลยุทธ์ระยะยาว คนที่สำเร็จไม่ได้ชนะเพราะเก่งตั้งแต่แรก เขาชนะเพราะไม่พังกลางทาง วันนี้คุณอาจยังไม่เห็นผล ยังรู้สึกว่าตัวเองช้า แต่ถ้าคุณยังรดน้ำอยู่ ยังดูแลอยู่ วันหนึ่งผลมันจะออกเองครับ ชีวิตไม่ต้องเร่ง แค่ไม่หยุดก็พอแล้ว 3. ลดจำนวนเป้าหมาย เหลือเฉพาะสิ่งที่สำคัญจริง หลายคนเชื่อมาตลอดว่าถ้าอยากสำเร็จต้องตั้งเป้าเยอะๆ ต้องทำหลายอย่างพร้อมกันถึงจะคุ้มถึงจะไม่พลาดโอกาสครับ ความเชื่อนี้ฟังดูขยัน ฟังดูทะเยอทะยาน และทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่หยุดนิ่ง แต่ในความเป็นจริงมันคือกับดักที่ทำให้ชีวิตไม่ไปไหน ลองดูชีวิตจริงของตัวเอง พอมีเป้าหมายเต็มหัว สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือใจเริ่มแตก พลังงานถูกแบ่ง เวลาโดนฉีก สมาธิไม่เคยอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนานพอ เราทำหลายอย่างแต่ไม่ลึกสักอย่าง ผลคือเหนื่อยเร็ว เครียดง่าย และเริ่มสงสัยตัวเองว่าทำไมพยายามแล้วไม่เห็นผล มายาคติที่ฝังหัวคือ เราคิดว่าเป้าหมายเยอะเท่ากับโอกาสเยอะ แต่ความจริงคือเป้าหมายเยอะมักเท่ากับโอกาสหลุดมือ เพราะทุกเป้าหมายต้องใช้พลัง ใช้เวลา ใช้สมาธิ เมื่อสิ่งเหล่านี้ถูกหารออกไป ความคืบหน้าจึงบางมาก บางจนเราไม่รู้สึกว่ากำลังไปข้างหน้า อีกความเชื่อที่อันตรายคือ ถ้าไม่ตั้งหลายเป้า แปลว่าเราขี้เกียจหรือไม่จริงจัง ความจริงกลับตรงข้ามครับ คนที่กล้าลดเป้าหมาย คือคนที่เข้าใจชีวิต เขารู้ว่าพลังคนเรามีจำกัด เขาเลือกทุ่มให้สิ่งที่สำคัญจริง มากกว่ากระจายให้ทุกอย่างดูดี พอเราลดจำนวนเป้าหมาย ใจจะเริ่มนิ่ง ความวุ่นวายข้างในจะค่อยๆหาย เราเริ่มเห็นชัดว่าสิ่งไหนขยับชีวิตเราได้จริง สิ่งไหนแค่ทำให้รู้สึกดีชั่วคราวคำถามที่ช่วยแยกของจริงกับของหลอกไม่ได้ซับซ้อนเลยครับ ถ้าทำสิ่งนี้ต่อเนื่องชีวิตอีก 2-3 ปีจะดีขึ้นจริงไหม ถ้าต้องเลือกตัด สิ่งไหนตัดแล้วชีวิตยังเดินต่อได้ สิ่งไหนถ้าหายไปชีวิตจะสะดุดทันที สิ่งที่สำคัญจริงมักไม่ใช่สิ่งที่ดูเท่ แต่มักเป็นสิ่งพื้นฐาน เช่น สุขภาพ วินัย ทักษะที่ใช้หาเงิน ความสัมพันธ์ที่หล่อเลี้ยงใจ สิ่งพวกนี้อาจไม่หวือหวา แต่ถ้าพังชีวิตพังตาม การยึดติดกับเป้าหมายที่ไม่สำคัญทำให้เราเสียสองอย่างพร้อมกัน เสียเวลาและเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะเราจะรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว ทั้งที่จริง ๆ เราแค่เลือกผิด คนจำนวนมากไม่ได้ล้มเหลวเพราะไม่เก่ง แต่ล้มเหลวเพราะแบกมากเกินไป แบกจนเดินไม่ไหว แล้วโทษตัวเองว่าอ่อนแอ เมื่อคุณยอมปล่อยเป้าหมายที่ไม่จำเป็น พลังจะกลับมา สมาธิจะกลับมา ความคืบหน้าจะเริ่มปรากฏ ชีวิตไม่ต้องมีเป้าหมายเยอะ แค่มีเป้าที่ถูกและไปให้ถึงจริง ก็พอแล้วครับ 4. เขียนเหตุผลว่าทำไมเป้านี้ถึงสำคัญกับชีวิตคุณ หลายครั้งที่เราเริ่มตั้งเป้าหมายด้วยความหวังเต็มหัวใจครับ อยากเปลี่ยนชีวิต อยากออกจากจุดเดิม อยากพิสูจน์อะไรบางอย่างให้ตัวเอง แต่พอเวลาผ่านไป เป้านั้นค่อยๆเงียบหาย ไม่ใช่เพราะเราไม่เก่ง แต่เพราะเราไม่เคยเขียนเหตุผลให้หัวใจตัวเองฟังเลยว่าทำไมเราถึงต้องพยายามขนาดนี้ การไม่เขียนเหตุผล มันเหมือนการเดินทางโดยไม่รู้ปลายทาง ตอนเริ่มอาจเดินได้เพราะมีแรง แต่พอเหนื่อย พอเจอฝน พอหลงทาง เราจะเริ่มถามตัวเองว่า เดินไปเพื่ออะไรคำถามนี้ถ้าไม่มีคำตอบที่ชัด ใจจะเป็นฝ่ายถอยก่อนเสมอ มนุษย์เราทุกคนเคยเจอช่วงที่รู้สึกโดดเดี่ยวครับ รู้สึกเหมือนพยายามอยู่คนเดียว ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเข้าใจ ในวันที่ผลลัพธ์ยังไม่มา เสียงในหัวจะดังขึ้นเรื่อยๆ ว่าเราควรหยุดไหม ว่าเราฝันเกินตัวหรือเปล่า ถ้าคุณไม่เคยเขียนเหตุผลของเป้าหมายไว้ วันนั้นจะหนักมาก เพราะคุณจะไม่มีอะไรยึด ไม่มีหลักฐานว่าทำไมคุณถึงเริ่ม ไม่มีข้อความจากอดีตตัวเองมาคอยเตือนว่า คุณไม่ได้เริ่มเพราะอารมณ์ แต่เริ่มเพราะชีวิตมันเคยเจ็บ เคยผิดหวัง เคยไม่อยากกลับไปอยู่จุดเดิมอีกแล้ว หลายเป้าหมายไม่ได้ล้มเหลวเพราะยากเกินไป แต่ล้มเหลวเพราะใจลืมเหตุผล พอใจลืม ความพยายามก็หมดความหมาย จากการลงมือกลายเป็นการฝืน จากการฝืน กลายเป็นการหลีกเลี่ยง และสุดท้าย เราก็ปล่อยเป้านั้นไปอย่างเงียบๆ การเขียนเหตุผลไม่ใช่เรื่องสวยงาม มันไม่ต้องเขียนให้ใครอ่าน มันคือการคุยกับตัวเองในวันที่อ่อนแรง เป็นเหมือนจดหมายที่บอกว่าทำไมเราถึงไม่อยากยอมแพ้ ทำไมชีวิตแบบเดิมถึงไม่ใช่คำตอบ ทำไมความหวังเล็กๆในใจถึงควรได้รับโอกาส เมื่อคุณเขียนเหตุผลลงไป เป้าหมายจะไม่ใช่แค่สิ่งที่ต้องทำ แต่มันจะกลายเป็นสิ่งที่มีความหมาย พอมีความหมาย ใจก็พร้อมจะอดทน พออดทนได้ การลงมือก็จะเกิดซ้ำ และการลงมือซ้ำคือสิ่งเดียวที่พาชีวิตไปข้างหน้า ในวันที่เหนื่อยมาก วันที่รู้สึกว่าตัวเองช้า อย่าลืมประโยคนี้ครับ คุณไม่ได้เดินช้า คุณแค่ไม่หยุดเดิน ความก้าวหน้าไม่ได้วัดจากความเร็ว แต่วัดจากคุณที่ยังอยู่บนเส้นทาง เป้าหมายที่เขียนเหตุผลไว้ อาจไม่ได้ทำให้คุณไม่ล้ม แต่จะทำให้คุณลุกได้ทุกครั้ง เพราะคุณรู้ว่าทำไมคุณถึงต้องลุก และแค่นั้น มันก็เพียงพอแล้วครับสำหรับการไปต่อ ในโลกที่ไม่ได้ใจดีกับใครง่ายๆ
5. อย่าตั้งเป้าเพราะกลัวตามคนอื่นไม่ทัน หลายคนตั้งเป้าหมายไม่ใช่เพราะอยากได้ชีวิตแบบไหน แต่เพราะกลัวตามคนอื่นไม่ทันครับ เปิดโซเชียล เห็นเพื่อนประสบความสำเร็จ เห็นรุ่นน้องมีบ้านมีรถ เห็นคนอายุเท่ากันไปไกลกว่า หัวใจจะเริ่มกระตุกทันที เรากำลังช้าหรือเปล่า เรากำลังพลาดอะไรอยู่ไหม
ความรู้สึกนี้ไม่ได้ผิด มันเป็นนกลไกของจิตใจมนุษย์ สมองเราถูกออกแบบมาให้เปรียบเทียบ เพื่อเอาตัวรอดในสังคม เมื่อเห็นคนอื่นไปข้างหน้า สมองจะตีความว่าถ้าเราไม่รีบ เราอาจถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ปัญหาคือ เมื่อความกลัวเป็นตัวตั้ง เป้าหมายจะไม่ใช่เข็มทิศ แต่กลายเป็นแส้ เราวิ่งเพราะกลัว ไม่ใช่เพราะรู้ว่ากำลังไปไหน หลายคนเคยเจอสถานการณ์นี้ ตั้งเป้าแบบเร่งรัด ทำทุกอย่างพร้อมกัน เรียนเพิ่ม ทำเพิ่ม ลงทุนเพิ่ม ทั้งที่พลังใจยังไม่พร้อม ชีวิตยังไม่ตั้งหลัก ผลคือเหนื่อยมาก แต่ไม่รู้สึกว่าคืบหน้า เพราะเป้านั้นไม่สอดคล้องกับชีวิตจริง มันคือเป้าของคนอื่น ไม่ใช่ของเรา เมื่อเราวิ่งตามคนอื่น เราจะเริ่มตัดสินตัวเองตลอดเวลา ช้าก็โทษตัวเอง พลาดก็โทษตัวเอง ความมั่นใจค่อยๆหาย การลงมือเริ่มสะดุด ตรงนี้แหละครับที่อันตราย เพราะความกลัวทำให้เราอยากข้ามขั้น อยากลัด อยากได้ผลเร็ว ทั้งที่ชีวิตจริงไม่เคยโตจากการเร่ง ความสำเร็จทุกอย่างที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากการเร่งวันเดียว แต่มาจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน ในวันที่ไม่มีใครเห็น ในวันที่ไม่รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้น วันหนึ่งอาจแค่ตื่นเร็วขึ้นนิดเดียว อีกวันแค่ทำงานให้ดีขึ้นอีกนิด อีกวันแค่ไม่ยอมแพ้กับเรื่องเล็กๆ สิ่งพวกนี้ดูไม่มีค่าในสายตาคนอื่น แต่ในระยะยาวมันสะสมพลังเงียบๆ เหมือนน้ำหยดลงหิน ไม่มีเสียงดัง ไม่มีใครปรบมือ แต่วันหนึ่ง หินก็เปลี่ยนรูป คนที่ไปไกลไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วที่สุด แต่เป็นคนที่ไม่หยุดเดินในวันที่คนอื่นหยุดเปรียบเทียบ แล้วเริ่มลงมือจริง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าช้ากว่าใคร อย่าเพิ่งตัดสินตัวเอง บางทีคุณไม่ได้ช้า คุณแค่กำลังสร้างฐาน ซึ่งเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น อย่าตั้งเป้าเพราะกลัวตามคนอื่นไม่ทันครับ ตั้งเป้าเพราะคุณอยากไปให้ถึง ในแบบที่ชีวิตคุณไหว ในจังหวะที่คุณไม่พังกลางทาง สุดท้ายแล้ว คนที่ชนะจริงไม่ใช่คนที่ไปถึงก่อน แต่เป็นคนที่ไปถึงโดยไม่หลงทาง
6. ใช้ปฏิทินหรือการเขียนจดบันทึกช่วย ไม่ใช้ความจำ หลายคนคิดว่าการจำเอาก็พอครับ เป้าหมายแค่นี้เอง เดี๋ยวก็จำได้ วันนี้ตั้งใจไว้แล้ว พรุ่งนี้ค่อยทำ แต่ความจริง ความจำของคนเราไม่ใช่ตู้เซฟ มันเหมือนกระเป๋าผ้าที่ใส่ของเพิ่มทุกวัน สุดท้ายของสำคัญจะหล่นหายโดยที่เราไม่รู้ตัว ลองนึกถึงชีวิตประจำวันง่ายๆ ถ้าคุณต้องไปนัดหมอ ไปส่งงาน ไปจ่ายบิล แต่ไม่จดอะไรไว้เลย คุณอาจจำได้ในวันที่อารมณ์ดีสมองโล่ง แต่วันที่เหนื่อย วันที่งานรุม วันที่ใจวุ่น สิ่งแรกที่หายไปคือสิ่งที่ไม่ได้ถูกบันทึก
เป้าหมายชีวิตก็เหมือนกันครับ ถ้าอยู่แค่ในหัว มันจะถูกกลืนไปกับความเครียด ความเหนื่อย ความเร่งรีบ เหมือนพยายามพกของมีค่าไว้ในมือ แต่ต้องใช้มือทำอย่างอื่นตลอดเวลา สุดท้ายก็หล่น การใช้ปฏิทินหรือการเขียนบันทึก ไม่ใช่เพราะเราไม่เก่ง แต่เพราะชีวิตมันแน่นเกินกว่าจะพึ่งความจำอย่างเดียว ลองเปรียบเทียบกับการขับรถ ถ้าคุณจะไปที่ที่ไม่คุ้น คุณไม่ขับแบบเดา คุณเปิดแผนที่ เพราะแผนที่ไม่ได้ขับรถแทนคุณ แต่มันบอกว่าตอนนี้คุณอยู่ตรงไหน และควรเลี้ยวเมื่อไหร่ ปฏิทินกับบันทึกก็ทำหน้าที่แบบนั้น มันไม่ได้ทำให้เป้าหมายสำเร็จแทนคุณ แต่มันเตือนว่าวันนี้คุณควรทำอะไร และกำลังหลงทางหรือเปล่า ถ้าใช้แต่ความจำ เป้าหมายจะกลายเป็นเรื่องอารมณ์ วันไหนรู้สึกดีก็อยากทำ วันไหนเหนื่อยก็เลื่อนไปก่อน จากเลื่อนไปก่อน กลายเป็นเลื่อนไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งคุณหันกลับมาดู แล้วรู้สึกว่าชีวิตไม่คืบ ทั้งที่ยุ่งทุกวัน ความจำชอบเลือกจำสิ่งเร่งด่วน ไม่ใช่สิ่งสำคัญ เสียงแจ้งเตือน งานด่วน ปัญหาคนอื่น สิ่งพวกนี้แทรกเข้ามาก่อนเสมอ เป้าหมายระยะยาวที่เงียบๆ จะถูกดันออกไปข้างหลังตลอด การเขียนลงไปคือการย้ายภาระออกจากสมอง เหมือนวางของหนักลงบนโต๊ะ แทนที่จะถือไว้ทั้งวัน เมื่อคุณเห็นเป้าหมายอยู่ตรงหน้า ไม่ใช่แค่คิด แต่เห็นเป็นตัวหนังสือ สมองจะรับรู้ต่างออกไป มันชัดขึ้น จริงขึ้น และยากที่จะหลอกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยทำ ปฏิทินช่วยเปลี่ยนเป้าหมายจากความหวัง ให้กลายเป็นนัดหมาย จากสิ่งที่อยากทำเป็นสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ เหมือนการนัดเพื่อน ถ้าอยู่แค่ในหัวคุณอาจลืม แต่ถ้าอยู่ในปฏิทิน คุณจะจัดวัน จัดเวลา และเตรียมตัวล่วงหน้า การเขียนบันทึกต้องเหมือนกระจก มันสะท้อนให้เห็นว่า วันนี้คุณทำอะไรไปแล้วบ้าง อะไรที่คิดว่าจะทำแต่ไม่ได้ทำ ไม่ใช่เพื่อด่าตัวเอง แต่เพื่อรู้ความจริง หลายคนเหนื่อยกับการเริ่มใหม่ เพราะไม่เคยรู้ว่าตัวเองหลุดตรงไหน การจดช่วยให้เห็นจุดนั้น บางวันคุณอาจเขียนแค่ประโยคเดียว วันนี้เหนื่อยมาก แต่ยังทำไปนิดหนึ่ง ประโยคเล็กๆ แบบนี้ช่วยยืนยันว่าความพยายามของคุณมีตัวตน ไม่ได้หายไปกับเวลา ชีวิตคนเราไม่ต่างจากการดูแลร้านเล็กๆ ถ้าไม่มีบัญชี ไม่มีบันทึก สุดท้ายจะไม่รู้ว่ากำไรหรือขาดทุน แม้จะเปิดร้านทุกวัน การใช้ความจำอย่างเดียวทำให้เรารู้สึกว่าเราพยายามเยอะ แต่ไม่รู้ว่ามันคุ้มไหม
เมื่อมีปฏิทิน มีบันทึก คุณจะเริ่มเห็นรูปแบบ เห็นวันที่พลังตก เห็นวันที่ทำได้ดี เห็นจังหวะชีวิตของตัวเอง ตรงนี้แหละครับที่ทำให้เป้าหมายไม่หลุดง่าย ไม่ต้องเขียนสวย ไม่ต้องเขียนเยอะ แค่เขียนให้ชีวิตมีร่องรอย ให้ความพยายามไม่หายไปเฉยๆ เพราะสิ่งที่ไม่ถูกบันทึกมักถูกลืม แต่สิ่งที่ถูกเขียนไว้จะคอยเรียกคุณกลับมาเสมอ กลับมาที่เป้าหมาย กลับมาที่เส้นทาง แม้ในวันที่ใจไม่อยากจำ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม คนที่ไปไกลไม่พึ่งความจำแต่พึ่งระบบครับ ไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่า แต่เพราะเขาไม่ปล่อยให้ชีวิตหลงทางตามอารมณ์ครับ 7. วัดความสำเร็จจากการไม่ล้มเลิกไปก่อน หลายคนวัดความสำเร็จจากผลลัพธ์ครับ ได้ไหม ได้เมื่อไหร่ เร็วแค่ไหน แต่พอเดินจริง ๆ บนถนนชีวิต วิธีวัดแบบนั้นทำให้คนจำนวนมากหยุดเดินกลางทาง ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเดินทางบนถนนเส้นยาวเส้นหนึ่ง ก้าวแรกมันตื่นเต้น ทุกอย่างดูมีความหมาย คุณยังมีแรง มีความหวัง มีภาพปลายทางชัดเจนในหัว แต่พอเดินไปสักพัก ถนนเริ่มยาว แดดเริ่มร้อน เท้าเริ่มล้า ตรงนี้เองที่หลายคนเริ่มมองไปข้างหน้าแล้วคิดว่า ไกลเกินไปหรือเปล่า หรือหันไปมองคนอื่นที่ขับรถผ่าน แล้วถามตัวเองว่าทำไมเขาไปเร็วกว่าเรา ถ้าคุณวัดความสำเร็จจากการไปถึงก่อน ตรงนี้คุณจะแพ้ทันที เพราะคุณจะเริ่มตั้งคำถามผิด แทนที่จะถามว่า วันนี้ยังเดินอยู่ไหม คุณจะถามว่าทำไมยังไม่ถึง การวัดความสำเร็จจากการไม่ล้มเลิก ไม่ใช่การแข่งกันความอึด ไม่ใช่กัดฟันแบบฝืนชีวิต แต่มันคือการเปลี่ยนจุดโฟกัส จากปลายทางกลับมาที่การอยู่บนถนน บนถนนเส้นนี้จะมีทางแยกตลอด บางวันเป็นทางแยกของความขี้เกียจ บางวันเป็นทางแยกของความท้อ บางวันเป็นทางแยกของคำพูดคนอื่นที่บอกให้คุณหยุด บอกให้คุณเลิก บอกให้คุณเปลี่ยนเส้น การไม่ล้มเลิกคือการเลือกเดินต่อ แม้จะช้าลง แม้จะพัก แม้จะต้องนั่งลงข้างทางสักพัก ความต่างของคนที่ไปถึงกับคนที่ไม่ถึงไม่ใช่ความเร็ว แต่คือการตัดสินใจซ้ำๆว่ายังไม่เลิกวันนี้ การวัดความสำเร็จแบบนี้จึงไม่ใช่การถามว่าคุณเก่งแค่ไหน แต่ถามว่าคุณยังอยู่บนเส้นทางไหม เหมือนกับการเล่นดนตรีครับ ไม่มีใครจับเครื่องดนตรีแล้วเล่นได้ไหลลื่นทันที ตอนแรกมันคือเสียงเพี้ยน จังหวะหลุด นิ้วไม่ไปตามใจ ถ้าคุณวัดความสำเร็จจากการเล่นเพลงได้สมบูรณ์ คุณจะเลิกตั้งแต่สัปดาห์แรก เพราะมันฟังไม่เพราะ มันไม่เหมือนที่หวัง แต่นักดนตรีจริง ๆ วัดความก้าวหน้าจากการซ้อม วันนี้จับคอร์ดได้ดีขึ้นนิดนึง พรุ่งนี้ตั้งจังหวะได้ตรงขึ้นอีกนิด เขาไม่ได้แข่งกับใคร เขาแข่งกับเมื่อวานของตัวเอง ชีวิตก็เหมือนกัน คุณไม่จำเป็นต้องเล่นทั้งเพลงให้เพราะ แค่ตั้งจังหวะให้ได้ แล้วเล่นโน้ตเดิมซ้ำๆทุกวัน ความไหลลื่นไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์ แต่มาจากการซ้อมซ้ำจนสมองและร่างกายไม่ต้องคิด มันทำได้เอง
การไม่ล้มเลิกจึงคือการซ้อมชีวิต ในวันที่เสียงไม่เพราะ ในวันที่จังหวะพัง ในวันที่รู้สึกว่าเราไม่เหมาะ ถ้าคุณยังหยิบเครื่องดนตรีขึ้นมา คุณยังไม่แพ้ ถ้าคุณยังเดินอยู่บนถนน คุณยังไม่หลุด หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการพักคือการแพ้ ทั้งที่จริง การพักคือส่วนหนึ่งของการเดินทาง คุณไม่จำเป็นต้องเดินทุกวันด้วยแรงเท่ากัน บางวันแค่ไม่ถอยหลังก็ถือว่าชนะแล้วครับ การวัดความสำเร็จจากการไม่ล้มเลิก คือการถามตัวเองในแต่ละวันว่า วันนี้ฉันยังเลือกอยู่กับเส้นทางนี้ไหม ไม่ต้องถามว่าก้าวใหญ่แค่ไหน ไม่ต้องถามว่าคนอื่นไปถึงไหนแล้ว แค่ถามว่าฉันยังไม่ยอมแพ้ใช่ไหม ถ้าคำตอบคือใช่ คุณกำลังไปถึงอยู่แล้ว แม้จะยังมองไม่เห็นปลายทาง เพราะทุกความสำเร็จไม่ได้เริ่มจากการไปถึง แต่มาจากการไม่หยุดเดิน เหมือนเพลงที่เพราะไม่ได้เกิดจากโน้ตเดียว แต่มาจากโน้ตธรรมดาที่ถูกเล่นซ้ำจนกลายเป็นดนตรี ชีวิตก็เช่นกันครับ ถ้าคุณยังเล่นอยู่ ยังเดินอยู่ วันหนึ่งมันจะไหลเอง